ด้านหนึ่งวันนี้ในการประชุมวุฒิสภาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสว หมอเปรมศักดิ์สวหมอเปรมศักดิ์เพยุระเนี่ยคือเขาไม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่กลุ่มสีน้ำเงินนะคือก็จะมีที่ถูกจัดว่ากลุ่มใหญ่คือกลุ่มสีน้ำเงิน
อืม ครับ
นะกลุ่มหมอเปรมศักดิ์ก็บอกว่าอยู่กลุ่มสีขาว
เออ
แต่วันนี้หมอเปรมศักดิ์ก็ลุกขึ้นขอปรึกษาประธานในที่ประชุมวุฒิสภา ยื่นกระทู้ถามด้วยวาจากรณี DSI นี่แหละ
ท่านสมาชิก
ที่มีการแถลงแล้วก็กล่าวหาสวนะครับว่ามันมีการหัว
คำขอแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อขอให้วุฒิสภา วินิจฉัย
เอาละหมอเปรมศักดิ์บอกด้วยความที่ตัวเองก็เป็นสวไง
รายงานการ
อืม
พอตัวเองก็เป็นสวจึงต้องการความกระจ่างในเรื่องนี้จึงขอตั้งกระทู้ถามไปยังพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
กล่าว ผู้ใดยื่น จึงขอ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่
จำนวนสมาชิก
ดูแล DSI อยู่ในขณะนี้แต่ปรากฏวันนี้รัฐมนตรีทวีสอดส่องกลับแจ้งกลับมาว่าไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ทำให้วันนี้หมอเปรมศักดิ์จึงบอกว่าเกิดความกังวลจากข่าวสารที่ออกมาก็เลยอยากจะให้ท่านเนี่ยมาตอบเอาลองฟังดูฮะ
ผมจึงเห็นว่าวันนี้ประชุมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม จึงยื่นกระทู้ถามไป ซึ่งท่านประธานก็จับสลากได้ของผมหนึ่งในสามกระทู้ ที่ถามรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าวันนี้จะได้ถามก็เตรียมข้อมูลต่างๆมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจของสังคมร่วมกัน นะครับเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสถาบันนิติบัญญัติของวุฒิสภา แต่ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีแจ้งว่า ไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ ผมจึงแจ้งท่านประธานเพื่อให้ทราบว่าผมวิตกกังวลแล้วก็ เห็นว่าเรื่องนี้จะไปพูดกันคนละทีเนี่ยไม่มีประโยชน์
อ่าคือหมอเปรมศักดิ์เนี่ยก็ พูดในเชิงตัดพ้อเหมือนกันบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจจะมาตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแต่กลับไม่ได้พบไม่ได้คำตอบอยากให้ท่านมาตอบจะได้คลายข้อสงสัยและความกังวลให้กับสวเพราะการที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไปพูดก็ดูจะไม่เกิดประโยชน์นะฮะ
อืม